ไอ้สัตว์มึงผลักกูเหรอเจอไอ้สัตว์ จะหนีไปไหนไอ้เสื้อแดง เชี่ยแบบนี้กูต้องฟักปืนเอ้ย กูผลักนี้ทางไหนไม่ได้เอาลูกตะกั่วกูแดงกันจะไปไหน มาหาเรื่องกูพอกูเอาจริงแล้วมึงก็หนีไอ้ตุ๊ดเอ้ย เฮ้ยวันนี้จอห์นนี่อารมณ์ไม่ดี เป็นไรหรอครับ ปวดขี้ เฮ้ยกูเดินผลักคนเล่นเนี่ยสัตว์มึงเอาเปล่าเหี้ยเอ้ย เช็คแค่รถคันนี้มันสวยดีว่ะ ขโมยแม่งไอ้สัตว์อุ้ย ไปละ วันนี้เรามีคนที่ต้องเคลียร์กัน <laughs> ไอ้มาวินมึงไม่รอดแน่ นั่นเนี่ยกูเจอตัวมันแล้วไอ้มาวินมึงตาย เฮ้ยตายซะข้อหาเราชื่อแม่กู โอ้ยสัตว์รถคันนี้มันก็ขับยากขับเย็นจริงเหี้ยเอ้ย ไปเอารถใหม่ดีกว่ารถคันนี้เบื่อแล้วโว้ย โอ้ยกูดิฟส้นตีนเลยของกูเนี่ย ชีสโคตรเท่กูนี่แหละพ่อของดอมินิกสัตว์หน้าแก่กว่าดอมิก รถคันนี้ไปยิงไอ้มาวินมากูต้องทำลายหลักฐาน ตัดภาพมาที่ลุยส์กูต้องเอารถไปทำลายหลักฐานด้วยการโยนทิ้งลงน้ำเหมือนกันแล้วว่าไปฆ่าไอ้ สองนักบิดนั่นมาไอ้สัตว์ตำรวจแม่งมาว่าแต่เมื่อกี้เขาตำรวจทำไมมันจับกูไม่ได้ช่างแม่งทำลายหลักฐานก่อนสู่อิสรภาพ โอ้ยเกิดเชียอะไรขึ้นวะมึนหัวหมดละ มันถึงคราวนี้แล้วสินะ คราวที่ฉันต้องจัดการแก๊งไอ้คู่อรินั่น นิวยอร์กเมืองที่สวยงาม แต่อึดอัดชิบหาย